นั่นลูกนี่มันนี่นี่เร็วเร็ว
<laughs> ลีลาบักตรงเลง
มันหัว มานี่เฮ้ยมานี่มาแป๊บเดียวแป๊บเดียวขอเวลาแป๊บนึงนี่นี่นี่
ครับกราบสวัสดีครับผม
ทำมาหากินน้ำกันได้ไหม
ครับคลิปนี้อยู่กับพ่อใหญ่แป้นนะครับ แล้วก็หมาบักตรงเลงนะครับผม ครับมื้อนี้ก็ได้เลิกมาใส่เบ็ดนะครับผมก็
เงี้ยผสมผสี
ไม้ <laughs> เหยื่อผสมสี
เงี้ยปูน้ำเงี้ยเขียดพร้อมเงี้ยขี้กระเดียนพร้อม
เหยื่อปูเหยื่อเขียดแล้วก็เหยื่อขี้เดือนนะครับผม
หายากเสียเหลือเกินเงี้ยขี้กระเดียนก็ได้
ครับหมายมื้อนี้เขานะครับ กุดงง
เบ็ดกะ
น้ำน้ำกระแทดมันลังเข้ามานะครับ เบ็ดจักหลังมื้อนี่
สี่สิบหลังคือก็ล่ะกับเบ็ดต้องใส่ประจำมันล่ะแต่ว่าเบ็ดเบอร์เท่าไหร่เขาซื้อมาเบอร์สิบห้า
บ่บ่แม่นเบอร์สิบหก
เบอร์สิบหกตาปลาฉลาม
เออ
ลองเบิ่ง
เอาละได้เวลาแล้วครับผมมันกี่คำก่อนเนาะ
ลุย
ครับพ่อใหญ่เป็นประเดิมหลังแรกนะครับเป็นเหยื่อปูนะฮะแต่วิธีใส่เขาใส่อย่างไร
เนี่ย นี่
อธิบายมาดู
เกาะตัวนี้เกาะคางนี่เกาะคางนี่นี่
กอขาง
แมนให้มันไตอืม
อืม อันนี้ใส่เป็นเหยื่อร้อยนะครับเหยื่อปู
มันไต แมน เนี่ยปู
ตัวใหญ่แต่ว่า
นี่ละเออเห็น
นี่ครับเหยื่อเขาอันนี้เขียดนะครับ ประมาณสิบตัวนะครับผมแล้วก็ขี้เดียนนะครับผมเหยื่อใส่เดือน้
โอ ยมือ
พยายาม
หัก
เหยียบจนเบ็ดหัก
เสียจนเวียนหักโอ้ยผมมาเสียใจเลยเอาแต่มันมีปลามันก็ถือละเอามันมา
ครับนี่ก็เป็นเหยื่อเขียดนะครับสิบตัวเขียดสิบตัวนะครับ
ลองมือ
ลองทั้งเหยื่อลอยทั้งเหยื่อดินนะครับ
น้ำที่บุกเร็ว
ฮะน้ำมันลงเลย
เขาได้เหมาะแล้ว
กับบรรยากาศยามแลงนะครับผมครับแล้วนี่ก็ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับผมคำมับพอดีเลยครับเดี๋ยวมือแรงมารุ่นไปพร้อมกันนะครับผมตรงนี้มึงนี่โอ้ตัวใหญ่แท้
ตามึงเสือดีเนาะ
<laughs> เอาบักตรงยาเด้อตัวซ้ำขางหมดดิ
ฮะฮะ
มามามา
กินเขาหา
อันนี้ขี่เดือน
มาลองดู
นี่คือเก่าตั้งอันถือปลาตัวนะ
โอ้ปากแขนคอ
ปลา ปลาช่อนนะครับแขวนคออยู่นี่ โอ้
หนาวๆอยู่ตัวนี้
เออ เอา
โอ้ย
ถือเอา เตรียมแรก
มันแหกมันโอ้ ตัวใหญ่แท้เนาะนี่เนาะ อ๋อ อ๋ออยู่ในนาป่า
ปลาอยู่น้ำเพนาที
แม่ เบ็ดสองหลังกัน
เป็นเหยื่อ เหยื่อขี้เดียนนะ ไตออกไปแล้ว เพิ่งล้างต่อไป นี่ใส่มือ นี่โอ้
โอ้
ถือปลาอีกนะครับ โอ้ ใส่ซ้ำกันเลย ซ้ำกันเลยคอกเดียวกันเนี่ย
สองตัวบนเนี่ย
เออ เอาเอาถือเอา
ปนหย่อนนี่ได้ สองแต้ม
สองแต้ม โอ้ยตัวหน่อยเนาะ
มันคือออกได้จะได้หมด เนี่ยกูใส่พนันบ่
โอ้เลี้ยงหลังเลยตัวเนี่ย เลี้ยงมาสามหลังเลยวะ
โอ้สามหลังตัวนี้
โอ้ยใส่ซ้ำกันเบิด
สามหลังบวชตัวนี้โอ้ตายก่อน
เขียนคอตายเลยตัวนี้ โอ้
จังหวะ
ปลาอยู่น้ำไหนานะครับ ใส่น้ำขังกระเทศ
อ๋อ
เงียเขียดยังอยู่ที่เก่า
แต้ม
สามแต้มแล้ว
แสดงแยกเรียนเรียนได้
สามแต้มเลี้ยงหลังเลยตัวนี้
แยกคิดเรียนได้ผลเนี่ยวะ
เออ
อู้
เป็นไดหลังนี่
อู้มีอาการแม่งคุณหมุก
บิดหมอบนะครับ
อยู่บ่เนาะ
โอ้
มุนตุยเลยวะมีตัวป่าบ่
ใส่ตัวปลา
หาอะไรปลาไหลบ่วะ
นั่นนะเห็นปะ
เฮ้ย
เกี่ยวกับ ไอ้ต้นไหล โอ้อยู่ให้บ่น เห็นปะ
โอ้เกี่ยว
หลุดแหละ
หลุดเลย
โอ้เบ็ดหมอบนะครับหลังนี้
ไม่อยู่
บ่อยู่ให้
ไม่ เอา ขอได้เนาะ
ข้อใหญ่เหรอ
แม่น เห็นบ่ใหญ่ยังบ่หล่อน โอ้หมู เสียดายได้ออกมา
เป็นไงเป็นไง
ไม่นานเนี่ยใส่ได้ผล ปลาไหลไม่นานเนี่ย
เปลี่ยนบ่นะ เหยื่อขึ้นเหลือน้อยเดียว
เสียน้ำเนี่ยเขียดรถ
อืม
ตัว
ฟังกระแทดคือเป็นเงียบๆอ่ะ แบบหลังนี้ เหยื่อหล่อนตัวนี้ น้ำลงแหง โอ้ น้ำลงคักโพด เบื้องหลังนี้นะครับ ถูกปลานะครับเนี่ย ปลาอย่างน้อยเนี่ย โอ้ถูกปลาบู ปลาบู <laughs> มีหอดปลาบูมากินไว้เนี่ย
โอ้ยตัวปลา
ปลาบู
ปลาข้อกั้งบ่
ปลาบู
เออ เอาเดี๋ยวปนอยู่ดอกวะ
เอา รวมกันเนี่ย
ปลาน่ะ โอ้ เอา สี่แต้มเจ้เห็นบ่
สี่แต้มแต่ว่ามีแต่ปลาน้อย <laughs>
หลายตัวหลายได้เลย
หลายตัวมันก็หลายแต่ว่าที่
อืม ยังบัด
คือยังห้อยดึงว่ะ
น้ำไหลด้วย
ห้อยดึงเงี้ยตัว มองน้ำไหลตัว ร้อนแล้วเปลี่ยนเงี้ย
เป็นไง
โอ้ถือปลานะครับ
ปลาเสียมขึ้นมา
ถือปลาเสียม
โอ้ มันปลาดุก เอ้า
ใส่ซ้ำกันไปเลยตัวนี้ว่ะ
อ้าว ถือให้ว่าว่าถือปลาเสียมขึ้นมา
เอาหลายตัวกัน
ได้ตัวไรได้เอา
อืม
เอา สมกับเบ็ดสี่สิบหลังบ่เฮา
เดี๋ยวสี่สิบหลังแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เนี่ยกี่เดือนแน่นอนดีวะ
เอาจักตัวแล้วนี่ หาตัว
หลายตัวรายได้เลย ไป ยังตรง
นะผลงานคือนี่ ถือ จักแต้ม
โอ้ใส่เดียวกันหมดท่าน
หาแต้มด้วยนะ
อืม
ใส่เดียวกัน
โอ้ ฮะปลาเสียมปลาบู
โอ้
หลงกลมา
ช่อนสามนะครับ
แม่น
ปลาบูหนึ่งแล้วก็ปลาเสียมหนึ่งนะครับผมหาแต้มนะครับ
เอาแต้ม
คือนี่
สำหรับเบ็ดสี่สิบหลัง ฮะ
เหยื่อร้อยกะ ยังคือเก่านะครับน้ำมันลุงนี่ไหนบุญ
ก็ ก็ สรุปแล้วเงี้ยขี่ก็เดียนเงี้ยใส่เดียน
อ่า
ใส่ได้อยู่ เงี้ยกี่เดือนใส่หนานี่ก็โอเค มื้อเช้าพอกันไหม
เดี๋ยวไปรุ่นมืออื่นเศร้านะครับเหยื่อร้อยสิถือให้บ่เหยื่ออันเขียดเหยื่ออีปู อันนี้ถือแต่เหยื่ออันขี้เดียนตัวน่ะ
น้ำบก น้ำบกเร็วนี่
น้ำมันบกแหละ
ไปเฮา
ไป
เลิกแล้ว
เอาตรง ขึ้นรถก็ได้ โอ้ยลีลาอีกแล้วไง ฮะขึ้นรถเนี่ย เอาไปขึ้นรถโอ้ย เอาขึ้น เออ
กินปลาไปแน่นอน
ไป กลับบ้าน ครับสวัสดีตอนเช้าๆนะครับผม
เก็บ
ยามเยียร้อยก่อน
ใส่เงี้ยร้อยเบ็ดไปไหน
เออพี่น้องครับ
เงี้ยร้อย
บ่ได้กินอะไรเนี่ยเหยื่อลอยของแท้ขาหอดบ่ถึงน้ำนะครับ น้ำมันลงแต่เนี่ย น้ำกระแทกลงนะครับ ครับสภาพนะครับนี่ น้ำลงคักนะครับบกเร็ว โอ้ ใส่เบ็ดกับข้างโคกไว้อยู่ อีปูเลย เนี่ยอีปูยังอยู่คือเก่า เอาปลาใส่ว่าถือ น้ำลง อันนี้คือเก่าอีปูยังคือเก่า พวกเหยื่อลอยบ่ถือเลยนะครับ อันนี้ก็เหยื่อปู
เบ็ดกินน้ำเข้าครับผม
ฮะ
เบ็ดนี้กินน้ำเข้าเนี่ยปู สวยๆ
โอ้ยน้ำลงแขกอีปูจนไตขึ้นโคกนะครับ หลังนี่เขียดกับหอยบนต้นเนี่ย เบิ่ง เบ็ดข้างโคกไปเลยครับ โอ้ย เป็นแป้นเสียเสียนเลยสนอก <laughs> น้ำลงเฮียงปลาหอดบ่ถือเบ็ดเลย ปลาบ่กินเบ็ดเลยครับน้ำมันลง เขาเปิดประตูน้ำเนาะ โอ้